สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยุ้ยกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยว หลังจากคราวที่แล้วที่เรารีวิว iPhone ของเราไปใช่ปะรอบนี้เรามารีวิวของใหม่อีก เฮ้อเฮ้อจ้ะแม่หลังจากซื้อ iPhone แล้วสิ่งที่ต้องซื้อก็คือเคสค่ะ ซึ่ง ยุ้ยอะได้ซื้อไอ้นี่มา เคสจาก casetify ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันไหมที่จะเป็นแบบตรงเหลี่ยมๆแล้วเขียนว่า casetify ที่แบบมีของก๊อปเยอะมากที่ไทยตอนนี้แต่ว่าอันนี้ยุ้ยสั่งมาจากเว็บไซต์จริงๆนะคะ เดี๋ยว มาดูกันดีกว่าว่า มันน่ารักแค่ไหนแล้วก็ casetify อะมีเสน่ห์ยังไงบ้าง ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆ casetify อะค่ะ มันเป็นแบรนด์เคส ที่แบบ มีเอกลักษณ์นิดนึงตรงที่เราสามารถ customize ได้ก็คือ เราสามารถแบบ เลือกแบบที่เราต้องการหรือว่า เลือก แบบเก๋ๆเราใส่ชื่อเราลงไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นที่มันเป็นเคสมือถือแล้วเขียนว่าลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเหมือนเป็นแท็กกระเป๋าไปต่างประเทศเงี้ยแล้วมันก็เขียนว่าลอนดอนแล้วมันใส่ชื่อเราลงไปได้เหมือนเราอะโหลดมือถือ ไปลอนดอนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันมีหลายคอลเลกชันมากแล้ว casetify เนี่ยเขาจะ collaboration หรือว่าแบบ ทำโปรเจกต์ร่วมกับ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ artist ที่ ค่อนข้างมีชื่อเสียงเยอะมาก อาจจะเป็น artist ที่แบบไม่ได้ดังมากหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็น street artist ที่ทำออกมาแล้วแบบเก๋ไก๋ทุกอันใช้แล้วคือชิคสุดจริงๆ ซึ่ง ตอนที่ เราเห็นในเน็ตเราก็แบบเฮ้ย มันแบบ มันเป็นปลื้มมาก มันอยากได้อะไรอย่างเงี้ย อยากมีไว้สักอันนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าเว็บไซต์นะคะ casetify.com ไป สั่งมาใช้เวลาส่งประมาณ กี่วันวะ 12 ปะ ช่างเราใช้เวลาส่งประมาณ 12 วัน แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่า casetify ไม่ใช่เคสที่ถูกนะ แบบ100-200 ไม่ใช่ เป็นเคสที่แบบหลักหลายร้อยอยู่เหมือนกัน หลายร้อยถึงหลักพันอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่แบบที่เราเลือก แล้วอีกอย่างที่ casetify เขาเคลมก็คือ เป็นเคสที่สวยแล้วก็ กันกระแทกแล้วก็น้ำหนักเบา ซึ่งเขาบอกว่ากันกระแทกได้ถึง 35 เมตร อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะไม่กล้าลองโยนเหมือนกันเนาะ ก็ สำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือว่าใช้ Samsung เขาก็จะมีเคสขายนะคะ ก็ลองไปเลือกดูได้จริงๆคือเนี่ยเดี๋ยวให้ดู casetify คือมีแบบคอลเลกชันเยอะมาก น่ารักมาก ใครสนใจลองดู IG เขาก่อน casetify นี่มีคน follow 2 ล้านกว่าคน เนี่ยแล้วแบบคืออ่ะเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ล่าสุดคือเขาก็ collab กับมิกกี้ มีแบบ เป็นกันกระแทก ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตัวใหม่ของเขาคือเป็นเคสหนังที่เราสามารถแบบใส่ชื่อหรือใส่อะไรของเราลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งเราเลือกฟอนต์เลือกตัวอักษรเลือกสีเลือกอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งแบบ เราว่ามันเก๋มาก แล้ววิธีการนำเสนอต่างๆของ casetify ก็คือเก๋ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันนึง ซึ่งเราว่ามันเป็น product ที่แบบ หลายๆคนน่าจะชอบอะเรายังชอบเลยเนี่ย อย่างแบบเป็น collection Stranger Things เงี้ยสำหรับแฟนๆที่แบบแฟนๆ Netflix อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมจะเป็นเคส Stranger Things ทำไมไม่ชัดอะ ชัดยังชัดยังอะชัดละ เนี่ยค่ะคือจะเป็นเคส Stranger Things ยิ่งถ้าเป็นพวกแบบเป็นไปรษณีย์หรือเป็น DHL อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใส่ชื่อใส่อะไรลงไปได้อย่างแบบ ชื่อยุ้ย ส่งถึงยุ้ยอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแบบชิคแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ แล้วก็ ที่โด่งดังมากๆ คือตรงเนี้ยมันจะมี นี่เห็นปะเป็นคำว่า casetify ไม่รู้เห็นชัดไหมอะ เนี่ยมันจะเป็นคำว่า casetify อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง อ่ะเราส่งมาใช่ไหมสิ่งที่ เราได้รับ เราขอโชว์ก่อน ถุงมันเก๋ตั้งแต่ถุงแล้วล่ะ ถุงก็คือยังจะเป็นแบบเป็นลาย casetify ซึ่งลายเนี้ยมันเป็นลายเคส เป็นลาย original ของ casetify เหมือนกัน มันมีเคสมือถือที่เป็นลายแบบนี้ด้วยนะ หรือว่า เราสามารถทำเป็นชื่อเราก็ได้อะเราให้เป็นแบบตัวหนังสือแบบเนี้ย ก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง เราที่เก๋มากคือเขาแถมไอ้นี่มาเว้ย แถมอีแผ่นทำความสะอาดอะ <laughs> เขาบอกว่ามือถือเราก็ต้อง safe ด้วยนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ ในช่วงโควิดแบบนี้เราก็กดเข้าไปตรง collaboration ใช่ไหมมันก็จะมีแบบ collection นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แล้วก็เข้าไปเลือกรุ่นมือถือที่เราใช้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เราเลือกว่า เออเราใช้รุ่นไหนอยู่ เราอยากได้เคส หนาแค่ไหน มีความหนักแค่ไหน สีอะไร หรือว่าอยาก customize เองไหม เพราะว่าเคสบางรุ่นน่ะ มันจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน wording เปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้ อย่างเช่นรุ่นพวกที่เป็นแบบDHL collection หรือว่าเป็น USPS ที่เป็นไปรษณีย์อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะสามารถเขียนจ่าหน้าซองได้เลยว่า ถึง Mr. A จากยุ้ยอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ มีหลาย ๆ สีหลาย ๆ แบบให้ทุกคนเลือกกันนะคะ ก็ถ้าเราเลือกแบบเป็น matte ซึ่งอันเนี้ยมันเลือกสีได้ ซึ่งถ้าเราเลือกแบบเป็น matte อะ มันก็จะเป็นสีดำล้วนเป็นสี matte ไม่เป็นแบบแวบแวบแวบไม่เป็นโฮโลแกรมแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ แล้วก็เคสข้างสีข้างๆ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้ เลือกเลเวลการกันกระแทกได้ว่าเราอยากได้กันกระแทกมากน้อยแค่ไหนหรือว่า กันกระแทกเยอะแต่เบาเลือกน้ำหนักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์กับคนที่อยากได้เคสที่มีเอกลักษณ์ไม่แพงแล้วก็ไม่ใช่ไม่แพงแพง แล้วก็มีสไตล์สามารถแบบ mix and match ได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ คือไม่ได้มีแค่รุ่น iPhone 12 หรือ 12 Pro หรือ 12 Pro Max อะไรนะ คือ iPhone เคสเขาแทบจะมีทุกรุ่นเลย แล้วก็ Samsung รุ่นใหญ่ๆ หรือว่าแบบรุ่นกลางๆ อะไรเงี้ยเขาก็มี แล้วก็ใครที่ใช้ iPod เอ้ย ไม่ใช่ iPod เรียกอะไร AirPods เออ AirPods iPad MacBook อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีขาย ซึ่งเป็นคอลเลกชันเดียวกัน เป็นลายเดียวกันทั้งหมด เราสามารถซื้อมาแล้วเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันได้จ้ะ แล้วก็เหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญมาก เพราะว่ากล่องฮารุฮารามากจริงๆ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะราคาไม่ได้ถูกสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแบบเออสั่งมาแล้วใช้ยาวๆ มันก็โอเคเนาะ ก็ใครที่อยากจะได้เคสมือถือที่คุณภาพดี แล้วก็กันกระแทก แล้วก็น้ำหนักเบา ไม่เป็นรอยง่าย ก็แนะนำ casetify นะคะ ก็ซื้ออันเดียวก็ได้ แล้วก็ใช้ยาวๆเลย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย หรือใครที่อยากซื้อของขวัญให้แฟนหรือให้คนที่ตัวเองรัก วันวาเลนไทน์นี้ก็แนะนำให้สั่ง casetify เป็นอีกตัวเลือกที่ดี แต่ว่ารีบสั่งหน่อยเผื่อเวลานิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลาส่งค่อนข้างนานเนาะช่วงนี้ติดโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะทำเป็นเคสคู่ก็ได้นะ มันมีเคสที่แบบสามารถเขียนเป็นชื่อเราชื่อเขาได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคอลเลกชันแท็กกระเป๋าคอลเลกชันพาสปอร์ตที่เป็นแบบสแตมป์ของประเทศต่างๆ ก็น่ารัก ลองไปดูลองไปดูลองดูใน IG เขาก่อนก็ได้ค่ะ casetify เหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างก็ได้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้เคสมือถือที่ทนทานแล้วก็สวยมีสไตล์น้ำหนักเบาก็แนะนำ casetify นะคะ แต่ว่าก็ราคาจะสูงนิดนึงสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย เออ ลืม ฝากช่องด้วยนะคะ ใครชอบดูอยู่ก็ subscribe ช่อง YouTube Channel yuiisama นี่เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง ตื้อดึง ตื้อดึง แล้วก็ฝากเพจค่ะ ปากแดงแล้วทำอะไรก็ได้ ก็ไปดูไปเที่ยวแบบเป็นภาพนิ่งกันบ้าง ทาปากแดง ไปทำนู่นทำนี่เนาะ แล้วก็ ฝาก IG นะคะ yuiisama yuiisama หรือ IG กล้องฟิล์มสำหรับคนที่ชอบกล้องฟิล์ม yuiisama 135 mm นะคะ ก็ ไป follow กันได้ แล้วก็ทักทายกันมาได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไร มาดูกันดีกว่า จริงๆมีเพื่อนบอกให้รีวิวแมสแหละ เดี๋ยวมารีวิวแมสดีกว่า ไปแล้วทุกคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย